ขอต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับเขต สาขากลุ่มยุวเกษตรกร ประจำปีพุทธศักราช 2564 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้า ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลห้วยแก อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ผู้อำนวยการโรงเรียน นางพูนทรัพย์โยธา ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นายสมชายขาวพา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น จำนวน 24 คน ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 144 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปรัชญาของโรงเรียน วิชาการเด่น เน้นพลานามัย จิตใจงดงาม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้า พัฒนาผู้เรียนตามเกณฑ์มาตรฐาน มุ่งเน้นคุณธรรมนำความรู้ สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่การมีส่วนร่วมของชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน ภูมิทัศน์น่าอยู่ รู้รักสะอาด บรรยากาศร่มรื่น การดำเนินงานกลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้า ด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้า เห็นความสำคัญของการทำการเกษตร เนื่องจากสมาชิกทุกคนมีพื้นฐานครอบครัวที่ทำการเกษตร และต้องการเรียนรู้ เพิ่มทักษะของการเกษตรด้านอื่น ๆ เพื่อเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง ทั้งต้องการสร้างรายได้ระหว่างเรียน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ที่น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติ จึงได้จัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกร และยื่นขอจดทะเบียน จัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกร ต่อสำนักงานเกษตรอำเภอชนบท จัดตั้งกลุ่มขึ้นด้วยความสมัครใจ ตามหลักประชาธิปไตย มีคณะกรรมการที่ปรึกษาจำนวน 5 คน ครูที่ปรึกษาจำนวน 14 คน สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรจำนวน 41 คน นวัตกรรมหรือภูมิปัญญาที่นำมาใช้ในการดำเนินการ กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้า ได้นำนวัตกรรม หรือภูมิปัญญาที่นำมาใช้ในการดำเนินการทุกกิจกรรมฐานการเรียน อาทิ ฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักใบไม้ การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จากฐานกิจกรรมโครงงานทดลอง ผลที่ได้จากนวัตกรรมคือ กลุ่มยุวเกษตรกรสามารถนำปุ๋ยหมักและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ได้นำไปใช้ในฐานการปลูกผักสวนครัว ฐานการปลูกกล้วยน้ำว้า ฐานการปลูกไผ่กิมซุง ฐานการปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์ ฐานการปลูกดอกสร้อยทองและดอกดาวเรือง ฐานสมุนไพรในท้องถิ่น โดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ความสามารถในการบริหารและการจัดการสถาบัน วัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมายของกลุ่ม กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้า จัดตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังให้สมาชิกยุวเกษตรกร มีทัศนคติที่ดีในอาชีพการเกษตร เป็นเด็กและเยาวชนของชาติ มีความรู้ ทักษะด้านเทคโนโลยีการเกษตร ส่งเสริมและรวมกลุ่มของเด็กและเยาวชนในโรงเรียน โดยใช้กระบวนการกลุ่มยุวเกษตรกร ในการพัฒนาภาวะผู้นำ การอยู่ร่วมกันในสังคม การบริหารจัดการและการพัฒนาอาชีพ เพื่อตนเอง ครอบครัว และชุมชน การวางแผนกิจกรรมของกลุ่ม กลุ่มยุวเกษตรกร มีการประชุมสภายุวเกษตรกร เพื่อเสนอแผนกิจกรรมและการรายงานผลการดำเนินการ ตามแผนที่วางไว้ เป็นประจำทุก2 เดือน โดยมีที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอชนบท เป็นพี่เลี้ยงที่ปรึกษาในการดำเนินกิจกรรม ตลอดจนประสานแผนการพัฒนากลุ่ม ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย มีที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร และนักเรียนกลุ่มยุวเกษตรกร รับผิดชอบฐานการเรียนรู้จำนวน 12 ฐาน ได้แก่ ฐานเลี้ยงไก่พันไข่ ฐานปลูกพืชผักสวนครัว ฐานปลูกไผ่กิมซุง ฐานดอกสร้อยทองและดอกดาวเรือง ฐานทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ ฐานปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์ ฐานการปลูกกล้วยน้ำว้า ฐานแปรรูปผลผลิต ฐานสหกรณ์และกิจกรรมการออม ฐานการเรียนรู้กิจกรรมโครงงานทดลอง ฐานการเรียนรู้กิจกรรมโครงงานคุณธรรม และฐานการเรียนรู้สมุนไพรในท้องถิ่น การสร้างผู้นำและการพัฒนาศักยภาพผู้นำกลุ่มยุวเกษตรกร จัดกิจกรรมการสร้างผู้นำและการพัฒนาศักยภาพผู้นำกลุ่มยุวเกษตรกร โดยการจัดอบรม ศึกษาดูงาน เพื่อให้สมาชิกยุวเกษตรกร ได้ศึกษาเรียนรู้และพัฒนาตนเอง จากศูนย์การเรียนรู้ในชุมชนและเครือข่าย เช่น ร่วมจัดนิทรรศการ โครงการคลินิกเกษตรกรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ไตรมาสที่ 1 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ศึกษาดูงานการปลูกพืชแบบออร์แกนิก ที่บ้านไร่โชคดีฟาร์ม ของคุณสุภาพรดีหลี ศึกษาดูงานการปลูกพืชโดยปลอดสารเคมี จากหมอดินชาวบ้าน และวิสาหกิจชุมชน ของคุณสุวพัฒน์อ่อนแก้ว สวนีฟาร์ม ศึกษาดูงานการทอผ้าไหมมัดหมี่ กลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่ของชาวบ้านห้วยแกหมู่ที่ 2 นอกจากนี้ยังส่งทีมนักเรียนกลุ่มยุวเกษตรกร ร่วมจัดนิทรรศการ และเข้าร่วมแข่งขันวิชาการต่างๆ จนได้รับรางวัลดีเด่นหลายรางวัล การสร้างข้อตกลงและระเบียบในการทำกิจกรรมของกลุ่ม กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้า ได้จัดทำข้อตกลงและระเบียบการทำกิจกรรมของกลุ่ม เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 มีข้อกำหนดว่าด้วย หมวดที่ 1 ข้อความทั่วไป ว่าด้วยวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกลุ่ม หมวดที่ 2 สมาชิก ว่าด้วยประเภทของสมาชิก คุณสมบัติของสมาชิก และการพ้นสมาชิกภาพ จากการเป็นสมาชิกของกลุ่มยุวเกษตรกร หมวดที่ 3 คณะกรรมการ ว่าด้วยองค์ประกอบของคณะกรรมการ คุณสมบัติของคณะกรรมการ วาระของคณะกรรมการ และการพ้นสภาพของคณะกรรมการ หมวดที่ 4 เงินทุนของกลุ่ม ว่าด้วยเงินทุนของกลุ่ม จากการลงหุ้นการออม จากหน่วยงานที่สนับสนุน การบริหารจัดการด้านการเงิน และการจัดสรรผลกำไรที่ได้จากการดำเนินงานของกลุ่ม การดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม กลุ่มยุวเกษตรกรได้ดำเนินงานตามข้อตกลงและระเบียบในการทำกิจกรรมของกลุ่ม ในฐานการเรียนรู้ทั้ง 12 ฐาน ได้แก่ การเลี้ยงไก่พันไข่ การปลูกพืชผักสวนครัว การปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์ การปลูกกล้วยน้ำว้า การปลูกไผ่กิมซุง เพื่อโครงการอาหารกลางวัน และการสร้างรายได้ระหว่างเรียน การปลูกฐานดอกสร้อยทองและดอกดาวเรือง เพื่อจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กลุ่ม การทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อใช้แทนปุ๋ยเคมี กิจกรรมสหกรณ์และกิจกรรมการออมเพื่อบริการสมาชิกและการจัดสรรผลกำไรตามสัดส่วนหุ้นสมาชิก กิจกรรมโครงงานคุณธรรม กิจกรรมทำสวนสมุนไพรในท้องถิ่น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียน ทุกฐานการเรียนรู้ ได้สร้างประสบการณ์อันมีค่าแก่สมาชิก สร้างรายได้ ได้บริโภคในโครงการอาหารกลางวัน และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี การประเมินผลงานของกลุ่ม กลุ่มยุวเกษตรกรมีการประเมินผลงานกิจกรรมเป็นประจำ โดยครูและที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอชนบท โดยใช้เกณฑ์ประเมินความเข้มแข็งกลุ่มยุวเกษตรกร ตามข้อกำหนดตัวชี้วัดจำนวน 4 ด้าน ได้แก่ ด้านการบริหารจัดการกลุ่ม ด้านการบริหารชุมชนและทรัพยากร ด้านการพัฒนาความรู้ ความสามารถของสมาชิกกลุ่ม และด้านการให้ความสำคัญกับชุมชน ในการบำเพ็ญประโยชน์ จิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม บทบาทและการมีส่วนร่วมของสมาชิกต่อสถาบัน กลุ่มยุวเกษตรกร มีการประชุมเพื่อพิจารณาเลือกตั้งคณะกรรมการสภายุวเกษตรกร เป็นไปตามข้อบังคับของกลุ่ม มีการนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการบริหารงานของกลุ่ม ให้มีประสิทธิภาพ สมาชิกทุกคนเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของตนอย่างถูกต้อง สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการกำหนดแผนงานโครงการและกิจกรรมของกลุ่ม และมีการจัดสรรผลประโยชน์ที่เกิดจากการดำเนินงานอย่างเหมาะสม กลุ่มยุวเกษตรกรมีการมอบหมายภารกิจในการบริหารทรัพยากร ทุนของกลุ่ม โดยสมาชิกทุกคนสามารถตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่ายของแต่ละกิจกรรมได้ มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้มาปรับปรุงกิจกรรมของตนเองและครอบครัว อีกทั้งถ่ายทอดความรู้ไปสู่ชุมชน ความมั่นคงและฐานทางเศรษฐกิจของสถาบัน กลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้า มีการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง มีแผนการดำเนินงานในอนาคต การจัดหาทุนและการบริหารเงินทุนในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มที่มีประสิทธิภาพ ปีการศึกษา 2561 ถึงปีการศึกษา 2564 ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากบริษัทปตท.สผ.ในการพัฒนาฐานการเรียนรู้และติดตั้งระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ปีการศึกษาละ 20,000 บาท ได้รับงบประมาณดำเนินงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก สนับสนุนโครงการสถานศึกษาพอเพียง และกลุ่มยุวเกษตรกร ปีการศึกษาละ 30,000 บาท และได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต้นสังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวัน ในโครงการเลี้ยงไก่พันไข่ ทำให้กลุ่มยุวเกษตรกรสามารถดำเนินกิจกรรมของกลุ่มที่มีประสิทธิภาพ นักเรียนกลุ่มยุวเกษตรกรทุกคน ร่วมกิจกรรมในโครงการออมทรัพย์ เพื่อฝึกนิสัยการออมสะสมเงินเพื่ออนาคต โดยการเปิดบัญชีเงินออมกับสถาบันการเงินชุมชนตำบลห้วยแก ทุกคนจะได้รับผลกำไรจากดอกเบี้ยเงินฝากเป็นรายปี การทำกิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์ และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม กลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้า เข้าทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ทั้งในโรงเรียน ในวัด และชุมชน เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เพื่อฝึกความอดทน เสียสละ และเพิ่มความรักใคร่สามัคคีในหมู่คณะ มีการปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกแก่สมาชิกด้านสาธารณประโยชน์ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปลูกป่าเนื่องในวันสำคัญ โดยทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน จัดกิจกรรมโครงการขยะรีไซเคิล โครงงานคุณธรรม โรงเรียนสวยด้วยสองมือเรา กิจกรรมนักเรียนกลุ่มยุวเกษตรกรตาวิเศษ เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมในชุมชน กลุ่มยุวเกษตรกรดำเนินกิจกรรมการผลิตทุกกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กระบวนการผลิตทุกฐานการเรียนรู้ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ปุ๋ยหมักใบไม้ ใช้แทนปุ๋ยเคมี การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อบำรุงพืชผัก ผลไม้ในโรงเรียน การเลี้ยงไก่พันไข่ โดยการให้หยวกกล้วย และพืชผักสวนครัว การผลิตน้ำยาอเนกประสงค์ เพื่อใช้ล้างห้องน้ำโดยปราศจากสารเคมี จากการดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของกลุ่มยุวเกษตรกร ความเอาใจใส่ของครูที่ปรึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา เจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอชนบท ภาคีเครือข่าย ทำให้กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้า ประสบความสำเร็จ มีกระบวนการสร้างผู้นำ กระบวนการประชาธิปไตย กลุ่มมีบทบาทเป็นต้นทุนให้โรงเรียนได้รับรางวัลในระดับประเทศ ระดับภาค และระดับเขตตรวจราชการ ได้แก่ โรงเรียนผ่านการประเมินสถานศึกษา เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา สรร โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ 4 ดาว ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้รับโล่รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเยี่ยม ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกจากสมศ.รอบที่ 4 โรงเรียนได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ รางวัลระดับเหรียญทอง โรงเรียนสร้างสุขภาพเพื่อลดการติดพยาธิใบไม้ในตับในนักเรียน รางวัลเหรียญทองการประกวดภาพยนตร์สั้น รักไร้สาร ระดับประเทศ
ยุวเกษตรกรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกๆคน ฝึกพ้องเหล่าเยาวชน ให้ขุดค้นแหล่งทรัพยากร พื้นดินไทยอุดมด้วยที่ทำกินทรัพย์ในดินมากมายทุกอย่างอิงออน รวมแรงใจผดุงไว้ให้บวร ทรัพยากรเกษตรกรของไทย
พวกเรากลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้าจะมุ่งมั่นพัฒนางานของกลุ่มให้มั่นคงยั่งยืนจากรุ่นสู่รุ่น และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีความสุขสืบไป